การที่ลดน้ำหนักแบบรวดเร็วนะคะผอมเร็วนะคะ มันก็จะมีผลกระทบเรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์อะค่ะหมายถึงว่าคือผอมอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นน้ำหนักเราก็จะขึ้นขึ้นลงลงหรือบางคนก็จะแบบเพิ่มขึ้นเยอะอะค่ะเกิดจากการที่ช่วงที่เราน้ำหนักลงเร็วเนี่ยร่างกายก็จะปรับตัวก็คือเหมือน save อะค่ะคือระบบเผาผลาญก็จะลดลง energy balance เนี่ยคือน้ำหนักพลังงานมันก็จะเกินเราก็สู่มีภาวะอ้วนได้นะคะจะเห็นว่าคนที่ ลดน้ำหนักแบบรวดเร็วอะค่ะก็จะมีโยโย่เอฟเฟกต์ก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราลดในระยะยาวเนี่ยคือการลดน้ำหนักรวดเร็วเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อเราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออันนี้ไปอะค่ะก็คือเราจะผอมแบบสุขภาพไม่ดีผอมแบบเหี่ยวๆก็คือแบบไม่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง สังเกตคนที่ผอมและแข็งแรงเขาก็จะมีมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสมอะค่ะดังนั้นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะคือเราก็จะมีหลักการว่าลดน้ำหนักเราก็จะตั้งเป้าเอาไว้ว่าอาทิตย์ละครึ่งกิโลกรัมหรือ1กิโลกรัมต่ออาทิตย์นะคะ เราจะตั้งเป้าเอาไว้ว่าใน1อาทิตย์เนี่ยเราลดสักแค่ครึ่งกิโลก็พอนะคะใน7วันเนี่ยเราก็ในแต่ละวันเราก็จะมาลดแคลอรี่ต่อวันลดให้ได้วันละ500กิโลแคลอรี่ต่อวันทำสำเร็จ7วันเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ยเราก็น้ำหนักเราก็หายไปครึ่งกิโลค่ะอันนี้ก็จะเป็นการลดน้ำหนักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเราก็จะมีมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสมอะค่ะก็สามารถทำต่อไปได้6เดือน6เดือนเราก็จะมีลดไปได้อาทิตย์ละครึ่งกิโลใช่ไหมคะเดือนหนึ่งก็2กิโลแล้วถ้าทำไปได้ครึ่งปีเนี่ยก็ได้เป็น10กิโลคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราไม่ต้องลดแบบรวดเร็วฮวบฮาบอะค่ะเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าอาทิตย์แค่ครึ่งละกิโลแล้วในแต่ละวันเนี่ยลดอาหารวันละ ลดลงให้ได้วันละ500กิโลแคลอรี่เช่นเราเคยกินข้าวแบบเต็มจานเนี้ยค่ะเราก็อาจจะลดข้าวลง1ทัพพีต่อมื้อเพราะข้าว1ทัพพีเนี่ยก็จะมี พลังงาน80กิโลแคลอรี่อะค่ะแล้วก็เครื่องดื่มอะแทนที่จะกินชานมไข่มุกหวานๆที่มีพลังงาน 200-300 กิโลแคลอรี่เรามากินน้ำเปล่านี่ไม่มีพลังงานเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่ทั้งวันเนี่ยถ้าเราทำได้อย่างนี้ลดไปหายไป500กิโลแคลอรี่ต่อวันใช่ไหมคะที่หนึ่งเราก็จะมีน้ำหนักหายไปครึ่งกิโลกรัมถ้าทำเป็นนิสัยต่อเนื่องมีวินัยใน1เดือนหายไป2กิโลกรัมค่ะในครึ่งปีเราน้ำหนักเราก็หายไปเป็น10กิโลสำหรับคนที่น้ำหนักแบบเยอะๆอ้วนมากๆถ้าเราต้องการลดเยอะๆอะค่ะเราก็สามารถที่จะทำสำเร็จได้ค่ะ